สวัสดีค่ะ แอดวานเองนะคะ episode นี้แอดวานมีเรื่องต้นน้ำแห่งรักค่ะ ตอนที่ สิบเอ็ด มาฝาก ทุกท่านที่รอฟังเรื่องนี้กันอยู่นะคะ ก็ถึงตอนที่เมื่อคุณแม่ของเสี่ยวจูเนี่ยกลับไปแล้วค่ะ เธอก็รอเพื่อนๆอยู่ในห้อง เถาๆกลับมาคนแรกก็เธอก็บอกเสี่ยวจูว่าฉันรู้สึกเหมือนฉันจะมีความรัก พร้อมกับทำหน้ายิ้มแบบเคิมๆ เสี่ยวจูจึงถามไปด้วยความตื่นเต้นว่าใครเหรอ ใครเหรอแต่เมื่อกี้เธอไปกับหวงจินนี่นา หรือว่าเป็นเขา เถาเถาพยักหน้ารับ เสี่ยวจูถามว่าเขาสารภาพรักกับเธอเหรอ เถาเถาก็ส่ายหน้า หรือว่าเธอสารภาพรักกับเขา เถาเถาก็ส่ายหน้าอีก เสี่ยวจูเลยถามต่อว่า งั้นเธอมีความรักได้อย่างไร ฉันไม่เคยรู้เลยว่าเธอกับหวงจินมี something กัน เกิดอะไรขึ้นกันแน่ บอกมาซะดีๆเถาเถาบอกว่าเมื่อกี้ฉันซ้อนท้ายมอเตอร์ไซค์เขารู้สึกว่าแผ่นหลังของเขาอะหล่อมาก จากวินาทีนั้นฉันก็มั่นใจว่าจิตใจของฉันหวั่นไหวแล้ว เสี่ยวจูทำหน้าแบบเซ็งแล้วก็บอกเพื่อนไปว่าเธออะแค่บ้าผู้ชาย ทำไมถึงหวั่นไหวกับเขาง่ายจัง เถาเถาที่ยืนบิดตัวไปมาก็พูดต่อว่าไม่รู้เธอจะเชื่อไหมมันมีบางช่วงเวลาที่เราสามารถจดจำไปตลอดชีวิตจริงๆพอเสี่ยวจูได้ยินดังนั้นเธอก็นึกถึงตอนที่เฉินหลางกระโดดสูงข้ามหัวเธอทันที เป็นช่วงเวลาที่เธอประทับใจในตัวเขามาก เถาเถาก็แซวเสี่ยวจูบ้างบอกว่าเฉินหลางจำวันเกิดเธอได้ เธอดีใจมากใช่ไหมล่ะ เสี่ยวจูจึงรีบบอกเถาเถาว่าเธอได้จับมือกับเฉินหลางด้วย เป็นตอนที่เธอวิ่งหนี เขายื่นมือมาจูงฉันด้วย ทั้งสองสาวออกอาการดีใจกันยกใหญ่เถาเถารีบบอกเพื่อนว่า นั่นไง ฉันบอกแล้วว่าเขามีใจให้เธอ เธอต้องรีบตีเหล็กตอนร้อน ต้องหาทางบอกรักเฉินหลางให้ได้ เสี่ยวจูบอกว่าอาจจะไม่ใช่ก็ได้ เขาเห็นวิ่งไม่ไหวก็เลยจะดึงมือฉัน เถาเถาบอกว่าถ้าไม่เชื่อเดี๋ยวถามเสี่ยวหลิงดูก็ได้ แล้วหันหน้าไปทางเตียงของเสี่ยวหลิงทั้งสองก็ต้องตกใจอีกครั้งเพราะนึกขึ้นได้ว่าลืมรูมเมทของตัวเองไว้ที่ร้านอาหาร จึงต้องรีบออกไปหาเธอทั้งสองคน คืนนั้นทั้งเถาเถาและเสี่ยวจูก็นอนไปด้วย ยิ้มไปด้วย เพราะต่างก็คิดถึงผู้ชายคนที่ตัวเองชอบ วันต่อมาในคาบเรียนวิชาคณิตศาสตร์ชั้นสูง เสี่ยวจูแอบหลับในคาบเรียนทำให้โดนครูดุ ครูบอกว่าวิชาคณิตศาสตร์ขั้นสูงนี้สำคัญมาก หากเธอคำนวณผิดอาจทำให้ติดคุกได้ เธอรับคำเสียงอ่อย หลังจากเลิกคาบเรียนแล้ว เธอก็ถามเถาเถาว่าทำไมไม่ช่วยปลุกฉัน เถาเถาบอกว่าฉันก็ไม่ทันสังเกต เสี่ยวจูจึงพูดว่าเป็นไปได้ไง เธอคงเอาเวลาไปนึกถึงแต่หวงจินนะสิ แล้วก็รีบดึงเอาสมุดของเถาเถาออกมาดู ปรากฏว่าเถาเถาเขียนแต่ชื่อของหวงจินเต็มหน้าสมุดไปหมด เสี่ยวจูแซวเพื่อนว่าอะไรเนาะที่ทำให้เถาเถาที่เป็นเด็กตั้งใจเรียนและแสนดีของเราเป็นไปได้ถึงเพียงนี้ เถาเถาจึงแซวกลับไปบ้างว่าเธอเองก็ใช่ย่อย อาจารย์ไม่ได้ยินแต่ฉันได้ยินนะ เธอเอาแต่ละเมอเรียกชื่อของเฉินหลาง เฉินหลาง เฉินหลาง เธอฝันอะไรกันแน่ ตื่นมาถึงทำหน้าเศร้าแบบนี้ เสี่ยวจูเล่าว่าเธอฝันเห็นเฉินหลางไปจับมือผู้หญิงคนอื่น เถาเถาเลยบอกว่าไม่ได้การละ เธอต้องรีบบอกให้เขารู้ ไม่งั้นโดนคนอื่นคว้าไปก่อนแน่ๆ ว่าแล้วก็รีบเก็บกระเป๋าของเธอและเสี่ยวจู และรีบลากเสี่ยวจูให้ลุกขึ้น เพื่อไปหาเฉินหลางทันที เถาเถาพาเสี่ยวจูมาที่สนามบาสเกตบอล เฉินหลาง ลู่ซืออี้และหวงจิ่นก็ลงฝึกซ้อมอยู่ เถาเถายื่นน้ำให้เสี่ยวจู บอกว่าให้เอาไปให้เฉินหลาง พอได้เวลาพักซ้อม เธอทั้งสองคนก็รีบลงไปที่สนามบาส เถาเถารีบเอาน้ำไปให้หวงจิ่น ส่วนเสี่ยวจูกำลังจะเอาน้ำไปให้เฉินหลาง แต่ก็ได้แต่ยืนมองเพราะรุ่นพี่อีกคนหนึ่งที่แอบเล็งเฉินหลางไว้อยู่ก็รีบมายื่นน้ำให้เขาก่อนแต่เฉินหลางก็เอาแต่ปฏิเสธ ขณะนั้นเองเซินตัวที่แอบชอบลู่ซืออี้ก็รีบเปิดขวดน้ำยื่นให้แก่ลู่ซืออี้ แต่เขาไม่รับ ลู่ซืออี้หันมาเห็นเสี่ยวจูที่ถือขวดน้ำอยู่ เขาก็รีบตรงมาหยิบขวดน้ำจากมือของเสี่ยวจูไป แล้วเปิดฝาดื่มทันที แล้วก็โชว์ให้เซินตัวดูว่าเขาน่ะมีน้ำแล้ว เซินตัวจึงเดินออกไปอย่างเซ็งๆเสี่ยวจูพยายามแย่งน้ำคืนจากลู่ซืออี้ แต่ก็ไม่ได้ผล ลู่ซืออี้มองไปทางเฉินหลางที่กำลังปฏิเสธรุ่นพี่อย่างสุภาพ เขาเรียกชื่อเฉินหลางแล้วก็โยนขวดน้ำที่เขาเปิดดื่มแล้วให้เฉินหลาง เฉินหลางรีบรับมันเอาไว้แล้วก็บอกรุ่นพี่คนนั้นว่าเขามีน้ำดื่มแล้วแต่รุ่นพี่คนนั้นก็ยังตื้อไม่เลิก เธอบอกว่าถ้างั้นก็ช่วยเปิดฝาขวดให้เธอหน่อยสิ มันเปิดยากมาก เสี่ยวจูจึงรีบมาแย่งขวดน้ำจากมือรุ่นพี่ไปแล้วพยายามเปิดให้ พอเปิดไม่ได้เธอเลยใช้ปากกัดฝาขวดเพื่อเปิดมัน แล้วยื่นน้ำให้กับรุ่นพี่ รุ่นพี่ถึงกับอารมณ์เสียแล้วบอกว่าเธอเก็บไว้ดื่มเองเถอะ แล้วก็เดินจากไปนะคะ พวกเขาออกมา หวงจิ่นก็เรียกให้ลู่ซืออี้มานั่งรวมกลุ่มกับเขา เสี่ยวจูแอบคิดในใจว่าเฉินหลางเก่งขนาดนี้ เถาเถาพูดถูกไม่แน่อาจมีสาวๆมาสอยเขาไปก่อน ฉันต้องรีบหาโอกาสสารภาพรักกับเขาให้ได้ ตกเย็นวันนั้นพวกเขาทั้งห้าคนก็ไปทานข้าวด้วยกันที่ร้านแห่งหนึ่ง เถาเถาดูเอาอกเอาใจหวงจินเป็นพิเศษ เสี่ยวจูเห็นดังนั้นก็ทำตามบ้าง เธอหยิบทิชชู่เช็ดโต๊ะให้เฉินหลาง ลู่ซืออี้ที่เห็นก็บอกว่านี่ตรงหน้าฉันตรงนี้ก็สกปรกไม่เห็นเช็ดให้ฉันบ้างเลย เสี่ยวจูก็ตอบไปว่านายก็มีมือนี่ พูดแล้วก็ไม่วายหยิบทิชชู่มาเช็ดให้เขา ลู่ซืออี้ยิ้มอย่างพอใจ พร้อมกับยกมือขึ้นรูปศีรษะเธอเหมือนเด็กๆ บอกว่าดีมากเสี่ยวจูหันไปทำตาขวางใส่เขาแล้วก็สะบัดหัวออกเบาๆ เฉินหลางต้องห้ามเขาว่าเลิกเล่นกันได้แล้ว ระหว่างนั้นเฉินหลางเห็นหลินโหย่เดินผ่านมาพอดี จึงบอกเสี่ยวจู เธอจึงเรียกหลินโหย่ให้มานั่งด้วยกัน หวงจิ่นรีบกวีกว่าจัดแจงเก้าอี้ให้เธอ และชวนเธอว่าคนสวยให้เกียรติทานข้าวด้วยกันกับพวกเราสักมื้อนะครับ บอกว่าพวกเราเนี่ยสั่งกับข้าวไปเยอะแยะมานั่งทานด้วยกันเถอะล่อเถานะคะ หรือเถาเถาที่นั่งอยู่ใกล้ๆก็แอบหมั่นไส้หวงจินค่ะ ที่เอาใจหลินโหย่เลยถามเขาไปว่าสนิทกับหลินโหย่หรอ หวงจินก็ทำหน้าพยักพเยิดใส่เสี่ยวจู ก็เห็นหลินโหย่ถือหนังสือคณิตศาสตร์ขั้นสูงมาด้วย เธอจึงถามว่าเรียนวิชานี้ด้วยหรือหลินโหย่บอกว่าเรียนด้วยแต่มันยากมากเลย เสี่ยวจูก็รีบพูดบ้างว่าใช่ใช่มันยากมาก เธอเรียนไม่ค่อยเข้าใจเลยลู่ซืออี้เลยแซวว่าอย่างเสี่ยวจูเรียนอะไรก็ยากไปหมดแหละ ทำให้เสี่ยวจูไม่พอใจถามว่านี่ลู่ซืออี้นายไม่กัดฉันสักวันเนี่ยจะไม่สบายใจใช่ไหม แล้วก็ปากระดาษทิชชู่ใส่ลู่ซืออี้ ลู่ซืออี้ก็หยิบทิชชู่นะคะ คืนให้เธอค่ะ ทั้งสองก็โยนทิชชู่ใส่กันไปใส่กันมานะคะ เฉินหลางเห็นเพื่อนสนิทเป็นแบบนี้ก็ต้องห้ามทั้งคู่อีกครั้ง ลินโยหัวเราะขำบอกว่าทั้งสองคนทำตัวเหมือนเป็นลูกของเฉินหลางเลย เฉินหลางจึงบอกหลินโยไปว่าตอนนี้เธอก็รู้แล้วว่าฉันลำบากแค่ไหน แล้วก็หันมาถามเสี่ยวจูว่าถ้าเธอคิดว่าคณิตศาสตร์ขั้นสูงมันยาก เดี๋ยวฉันจะช่วยติวให้ เสี่ยวจูดีใจมากค่ะ แล้วก็เฉินหลางก็หันไปทางหลินโย บอกว่าถ้าเธอไม่รังเกียจก็มาติวด้วยกันสิเสี่ยวจูรีบบอกว่าเฉินหลางสอนดีมากเลย สอนรู้เรื่องกว่าอาจารย์อีก เถาเถาที่นั่งอยู่ใกล้ๆทำท่ากระแอมกระแอมดังๆ หวังว่าจะเตือนให้เสี่ยวจูรู้ว่านี่อย่าชวนบุคคลที่สามก็คืออย่าชวนหลินโหย่ไปเป็นก้างขวางคอเลย แต่เสี่ยวจูค่ะ เธอใส่ซื่อนะคะ เธอไม่เข้าใจค่ะ เธอก็ชวนหลินโยต่อไปอย่างจริงจังเลยนะคะ จนกระทั่งหลินโยก็รับคำ เธอบอกว่าตอนแรกเธอกะจะ drop ด้วยซ้ำวิชานี้ ขอบคุณเฉินหลางมากและขอรบกวนเขาให้ช่วยติวด้วย เฉินหลางยินดีมากบอกว่าไม่รบกวนเลย เธอเองต่างหากที่คอยช่วยเหลือเรื่องเรียนของเขามาโดยตลอด พอทานข้าวเสร็จกันแล้ว เฉินหลางก็ขอตัวแยกไปเพื่อทำงานพิเศษต่อ เถาเถาบอกให้เสี่ยวจูช่วยไปซื้อเกาลัดคั่วน้ำตาลที่ขายอยู่ข้างๆร้านของเฉินหลางให้หน่อย เสี่ยวจูถามว่าแล้วทำไมเธอไม่ไปเองล่ะ เถาเถาก็แอบกระซิบว่านี่ ฉันกำลังสร้างโอกาสให้เธอไง เสี่ยวจูก็เลยเก็ตค่ะ เธอก็เลยเข้าใจนะคะ ทั้งสองจึงแยกกับกลุ่มเพื่อนออกมา แต่จนแล้วจนเล่าค่ะ เสี่ยวจูก็ไม่กล้าบอกรักเฉินหลางนะคะ พอเดินมาถึงหน้าร้านที่เขาทำงานพิเศษเนี่ย เฉินหลางก็ขอตัวเข้าร้าน เสี่ยวจูเรียกเขาไว้ เธอตั้งใจจะสารภาพรัก แต่ก็พูดไม่ออก เลยถามเขาไปว่าเราจะนัดติวกันวันไหนดีเฉินหลางบอกว่างั้นเป็นวันศุกร์ดีกว่า เพราะเป็นวันที่เรียนน้อย เสี่ยวจูก็ตกลงตามนี้ เมื่อเสี่ยวจูกลับมาที่หอ เถาเถาก็ดุเสี่ยวจูยกใหญ่ ถามเธอว่าทำไมไม่ได้เรื่องแบบนี้ อุตส่าห์อยู่กันสองต่อสองบรรยากาศดีๆแบบนี้ เธอก็ยังสูญเสียไปฟรีๆ เสี่ยวจูบอกว่าแค่ฉันเห็นหน้าเขาฉันก็พูดไม่ออกแล้ว แล้วก็ถามเถาเถาว่าฉันควรทำอย่างไรต่อดี เถาเถาจึงบอกว่าจะทำอะไรได้ ครั้งเนี้ยทำไม่ได้ ครั้งหน้าก็เอาใหม่สิแต่เสี่ยวจูก็บอกว่าแค่ฉันเห็นสายตาของเขาฉันก็พูดไม่ออกแล้ว เถาเถาเลยคิดว่าถ้าพูดไม่ออกก็ต้องหาทางอื่นแล้วล่ะ แล้วก็มองไปที่เตียงของเสี่ยวหลิง ที่กั้นม่านบริเวณเตียงตัวเองเอาไว้เพื่อความเป็นส่วนตัวในการอ่านหนังสือนิยายโดยเฉพาะ เถาเถาเปิดม่านออกแล้วต้องตะลึงที่เสี่ยวหลิงกำลังร้องไห้อย่างหนัก เธอบอกว่าเธอเองเนี่ยนิยายกำลังน่าสงสารมากเลย แล้วก็ทำท่าจะเล่าต่อ เถาเถารีบห้ามเพื่อนไว้ก่อน บอกว่าหยุดหยุดหยุด เนี่ยอย่าเพิ่งคุยกันเรื่องนิยาย ฉันมีเรื่องจะถาม แล้วก็ถามหาวิธีสารภาพรัก เสี่ยวหลิงผู้คร่ำหวอดในโลกนิยายก็ถามว่าใคร ใครจะสารภาพรักเหรอ เถาเถาจึงหันไปหาเสี่ยวจู เสี่ยวจูก็ทำหน้าเป็นไปมอง หันไปมองหน้า นอกหน้าต่างเลยนะคะจนเถาเถาต้องบอกว่า อ๋ออ๋ออ่ะอ่ะ ฉันเอง ฉันเอง ฉันอยากจะสารภาพรัก เสี่ยวหลิงก็เลยถามต่อว่าจะเอารักแบบไหนล่ะ รักสามเศร้า รักบริสุทธิ์ ถ่านไฟเก่า แบบรักตั้งแต่เด็กๆ แบบวัยรุ่น แบบแอบรัก หรือว่าแบบแอบรักเขาข้างเดียว เถาเถาหันไปมองเสี่ยวจูอีกนะคะ แต่เสี่ยวจูก็รีบก้มหน้าก้มตาหลบทันทีค่ะ เถาเถาก็เลยบอกไปว่าเอาแบบ เอาแบบแอบรัก เซียวหลิงจึงหันไปหาหนังสือนิยายเกี่ยวกับการบอกรักคนที่แอบรักให้นะคะ เธอทำท่าค้นหาแต่ก็ไม่ทันใจเถาเถาจึงบอกว่าเอามาทั้งหมดนั่นแหละ พอได้หนังสือนิยายแล้วเถาเถาก็ปิดม่านค่ะ คืนให้กับเพื่อนเซียวหลิงนะคะ แล้วก็บอกให้เซียวหลิงอ่านนิยายต่อไปได้แล้ว ส่วนเธอกับเสี่ยวจูนะคะ ก็รีบเปิดหนังสือนิยายที่ได้มาเพื่อหาวิธีบอกรักค่ะเถาเถาเปิดไปเจอวิธีบอกรักด้วยการพับดาวใส่ขวดโหลให้คนที่เรารัก ก็จึงแนะนำให้เสี่ยวจูทำ แต่เสี่ยวจูก็แย้งว่าโอ๊ยแบบนี้มันดูเด็กๆไปหน่อย แต่วันต่อมาค่ะ พอว่างปุ๊บนะคะ จากการเรียนเสี่ยวจูก็นำกระดาษออกมาพับดาวทันที แล้วก็เขียนข้อความต่างๆลงไป แล้วค่อยๆพับเป็นรูปดาวทีละดวงทีละดวง ตกตอนกลางคืนขณะที่ทุกคนหลับกันหมดแล้วเสี่ยวจูก็แอบเปิดโคมไฟเล็กๆ แล้วก็นั่งพับดาวอยู่คนเดียวต่อนะคะ เถาเถาตื่นขึ้นมาเห็นเข้าเลยถามว่าเสี่ยวจู เธอทำอะไร พอรู้ว่าเสี่ยวจูกำลังพับดาวเลยบอกไปว่า อ้าว ก็ไหนเธอบอกว่านี่มันวิธีเด็กๆอย่างไรเล่า เสี่ยวจูก็ตอบไปว่าก็มันไม่มีวิธีอื่นแล้วไง เถาเถาจึงบอกให้เธอไปหลับได้แล้ว พรุ่งนี้ฉันจะช่วยเธอพับเองแต่เสี่ยวจูก็บอกว่าไม่ได้ไม่ได้ ของแบบนี้ต้องพับเองถึงจะแสดงให้เห็นถึงความจริงใจ และอีกอย่างเธอก็กลัวว่าจะไม่ทัน เพราะพรุ่งนี้นัดกับเฉินหลางไว้ติวหนังสือแล้วเธออยากจะเอาไปให้เขาเลย วันต่อมาเถาเถาช่วยเสี่ยวจูเลือกเสื้อผ้าเพื่อจะใส่ไปติวหนังสือกับเฉินหลาง เธอบอกว่าจะไปเดททั้งทีก็ต้องเตรียมเสื้อผ้ากันหน่อยแล้วเถาเถาก็หันไปมองกล่องเสื้อผ้าของเสี่ยวจูถามว่านี่เสื้อผ้าเธอมีแต่แบบนี้หรือว่าแล้วเธอก็หยิบชุดเดรสกระโปรงตัวสวยของเธอมาให้เสี่ยวจูสวม ตอนแรกเสี่ยวจูไม่ยอมสวมเพราะดูไม่เป็นตัวของตัวเอง แต่เถาเถาก็บอกว่านี่วันนี้หลินโยก็ติดธุระมาไม่ได้มันเป็นโอกาสเหมาะมากทีเดียว ฉะนั้นเธอต้องแต่งตัวสวยเป็นพิเศษกว่าทุกวันเสี่ยวจูจึงยอมไปเปลี่ยนชุดแล้วก็ไปรอเฉินหลางที่หอสมุดตามที่นัดกันไว้ ทางด้านเฉินหลางนะคะ วันนี้ก็ดูเหมือนว่าเขาจะพิถีพิถันเรื่องเสื้อผ้าและทรงผมเป็นพิเศษ เหมือนจะดีใจที่จะไปติวหนังสือ เมื่อเขาไปที่หอสมุดตามนัด เขาต้องแปลกใจที่เห็นแต่เสี่ยวจู เขาก็ถามว่าอ้าวแล้วหลินโยล่ะ เสี่ยวจูบอกว่าหลินโยติดธุระ พอดีวันนี้ทีมเต้นนัดซ้อมจึงมาติวด้วยไม่ได้เฉินหลางก็ทำท่าพยักหน้ารับทราบ แล้วก็มีแววตาผิดหวังเล็กน้อย จากนั้นก็เริ่มลงมือติวหนังสือให้เสี่ยวจูเลย เขาอธิบายว่าวิชาคณิตศาสตร์ขั้นสูง จะต้องให้ความสำคัญกับโจทย์ที่อาจารย์สอนในคาบ ฉะนั้นจึงมาลองหัดทำแบบฝึกหัดกัน เขามองหน้าไปที่เสี่ยวจู แต่ตอนนี้นะคะ เสี่ยวจูเธอตกอยู่ในภวังค์ค่ะ กำลังเคลิ้มที่ได้อยู่กับเฉินหลางสองต่อสอง จึงไม่ได้สนใจที่เฉินหลางพูด พอเขาทักก็จึงรีบตอบรับไปตามน้ำ เฉินหลางจึงเริ่มสอนโจทย์เสี่ยวจูทีละข้อทีละข้อ พอเขาสอนเสร็จเขาก็ให้เสี่ยวจูลองทำโจทย์ดู ส่วนตัวเขาขอไปเข้าห้องน้ำก่อน เสี่ยวจูจึงได้โอกาสเหมาะหยิบเอาโหลที่พับดาวนะคะ เต็มไว้เลย มาวางไว้บนโต๊ะ เธอย้ายตำแหน่งของโหลไปมาเพื่อจะให้ดูดีที่สุด จนไม่ได้ทำโจทย์ที่เฉินหลางบอก พอเฉินหลางกลับมาเขาเห็นโหลแก้วที่ใส่ดาวตั้งอยู่ เขาก็ถามว่านี่ของเธอเหรอ เสี่ยวจูก็ตอบรับว่าใช่สวยไหมล่ะ เขาก็บอกว่าสวยดีนะเสี่ยวจูถามต่อว่าเขาชอบไหม เฉินหลางก็ตอบว่าเขาจะไปชอบได้อย่างไร เนี่ยมันเป็นของผู้หญิง เสี่ยวจูเลยทำหน้าเสียที่อุตส่าห์เตรียมให้ตั้งนาน แต่เฉินหลางกลับบอกไม่ชอบเสียอย่างนั้น เธอจึงรีบเก็บโหลแก้วนั้นใส่กระเป๋ากลับไปตามเดิม แล้วรีบขอตัวไปเข้าห้องน้ำบ้าง พอเธอลุกไปแล้ว เฉินหลางเอาสมุดของเธอมาดู ปรากฏว่าเธอยังไม่ได้ทำโจทย์ตามที่เขาบอกเลยสักข้อพอเสี่ยวจูกลับมาแล้ว เขาก็เลยให้เธอเริ่มทำโจทย์ พอทำไปได้สักพักเขาก็บอกว่าเนี่ยเขามีเรียนอีกสองคาบจะให้เขามาติวโจทย์ที่เหลือวันหลัง หรือว่าเธอจะรอให้เขาเรียนเสร็จแล้วติวต่อวันนี้เลย เสี่ยวจูจึงบอกว่าเธอจะนั่งรอเขาที่นี่ละกัน เขาจึงรีบขอตัวไปเรียนแล้วบอกว่าจะรีบมาติวต่อให้ แต่พอเรียนเสร็จหวงจิ่นมาบอกเฉินหลางว่าเฒ่าแก่ที่ร้านโทรมาหานายที่หอ ฉันรับโทรศัพท์แทนให้ เขาบอกว่าพี่อีกคนมีธุระด่วนเลยอยากให้นายไปทำงานตอนนี้เลย เฉินหลางจึงตอบตกลงแล้วก็วานให้หวงจิ่นไปที่หอสมุด ไปบอกเสี่ยวจูทีว่าเขาติดธุระด่วน แล้วเขาจะโทรไปนัดเธออีกทีว่าจะติวหนังสือกันได้อีกเมื่อไหร่ หวงจิ่นรับคำแล้วบอกให้เฉินหลางรีบไปทันทีเมื่อเฉินหลางไปแล้ว หวงจิ่นจึงมุ่งหน้าไปที่หอสมุดเพื่อไปบอกเสี่ยวจูตามที่เฉินหลางไหว้วาน แต่ในระหว่างทางเขาเดินผ่านชมรมเห็นเสิ่นตัวและคนอื่นๆกำลังจะทำป้ายเชียร์กันอยู่ เขาเห็นดังนั้นจึงรีบอาสาเข้าไปช่วยตัดแผ่นโฟม เสิ่นตัวชมว่าเขาตัดได้เร็วดี งั้นก็ตัดให้หมดเลยนะหวงจิ่นรับคำว่าได้เลย แต่เขาก็สังเกตเห็นว่าป้ายเชียร์เหล่านั้นมีแต่ชื่อของลู่ซืออี้ เขาก็ถามว่าอ้าวทำไมไม่มีชื่อของเขาบ้าง ส่วนตัวก็บอกว่าก็กำลังจะทำให้นี่ไง เขาจึงถามว่ามีแต่ชื่อลู่ซืออี้ทั้งนั้น พี่ชอบเขาหรือไง ส่วนตัวก็บอกว่าถ้าชอบแล้วจะทำไม เขาจึงยกมือขึ้นทำท่าคารวะที่ผู้หญิงของชมรมนี้กล้าชอบกล้ารับ เขาบอกว่าก็ไม่ได้ว่าอะไร เพียงแต่จะบอกว่าผู้ชายอย่างลู่ซืออี้ไม่ใช่จะจีบได้ง่ายๆ แค่นั้นเอง เพื่อนของส่วนตัวก็เลยถามว่า แล้วผู้หญิงที่ชื่อเสี่ยวจูนั่นล่ะเป็นใครเห็นใกล้ชิดกับเฉินหลางมาก หวงจินบอกว่าพวกเขาเป็นเพื่อนสมัยมัธยม สนิทกันมาก แต่เอ๊ะ พูดถึงเสี่ยวจูขึ้นมาแล้วก็รู้สึกเหมือนผมจะลืมอะไรไป แต่เขานึกอย่างไรก็นึกไม่ออก ดังนั้นหวงจินก็จึงตั้งหน้าตั้งตาตัดแผ่นโฟมต่อไป โดยลืมเรื่องที่เฉินหลางไหว้วานไปเสียสนิทนะคะ เอาละค่ะ หวงจินก่อเรื่องแล้ว จากนั้นฝ่ายเสี่ยวจูนางเอกของพวกเรานะคะ ก็ยังคงนั่งรอเฉินหลางอยู่จนกระทั่งได้เวลาที่หอสมุดจะต้องปิดแล้ว เธอจึงต้องเก็บของแล้วมานั่งรอเขาอยู่ตรงบันไดหน้าหอสมุด แต่เฉินหลางก็ไม่มาสักที สักพักลู่ซืออี้ก็เดินผ่านมา เขามองเห็นหลังของเธอที่กำลังนั่งอยู่ ก็แอบนึกอยู่ในใจว่า เอ๊ะ วันนี้ยายคนนี้ใส่กระโปรงมาซะด้วย ว่าแล้วก็เข้าไปแกล้งสักหน่อย เขาเดินไปหยุดตรงด้านหลังของเสี่ยวจู แล้วดัดเสียงบอกให้เธอหลีกไป พอเสี่ยวจูเธอได้ยินเสียงคนให้เธอหลีก เธอจึงรีบลุกขึ้น แต่จังหวะนั้นเอง ลู่ซืออี้ก็ใช้เท้าดันเธอเล็กน้อยหวังจะแค่หยอกเล่น แต่กลับกลายเป็นว่าเขาใช้แรงมากไปหน่อย กลายเป็นแบบลักษณะเป็นถีบนะคะ ถีบนางเอกค่ะ ทำให้เสี่ยวจูนะคะ กิ้งตกบันไดลงไปที่ด้านล่างเลยค่ะ กลุกกลุกกลุกเลยนะคะ เป็นพระเอกที่ถีบนางเอกนะคะ ตายแล้ว จบแล้วค่ะ ตอนที่สิบเอ็ดนะคะ โอ้ยตายแล้วนางเอกของพวกเราต้องโกรธมากๆเลยค่ะ ถ้าเราเป็นถ้าเราเป็นเสี่ยวจูนะคะ แล้วมีเพื่อนเรามาถีบเราตอนที่เราใส่กระโปรง แล้วเราก็กิ้งกิ้งกิ้งตกบันไดเนี่ยค่ะ เจอตบแน่ๆนะคะ เดี๋ยวเราไปต่อกันตอนที่สิบสองนะคะ รักษาสุขภาพกันทุกคนค่ะ
นี่ก็เป็นทั้งหมดของ episode นี้ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ช่องหวาน Sugar Love Chinese Novel and Series เพื่อจะได้ไม่พลาดชมเรื่องราวดีๆนะคะ แอดหวานอัปโหลดวิดีโอทุกวันจันทร์ พุธ และศุกร์ ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามแล้วพบกันใหม่ในวิดีโอหน้านะคะ สวัสดีค่ะ